Drip, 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 drip on the bass and I keep, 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 keep making addicted, addicted, yeah, addicted, addicted, yeah.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำ howto make up กันอีกแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่า howto make up ลุคเนี้ยคือตาสมาก อันนี้คือมีความฝอจริง แล้วก็คือแซ่บมาก เป็นลุคที่เพื่อนๆ คือคิดไม่ออกอะหยิบเสื้อยืดตัวหนึ่งใส่ทองประโคม แต่งหน้าแบบนี้ออกจากบ้านคือดูจึ้งแล้ว มันจะเป็นแนวแบบว่า clean makeup เป็นแนวแต่งหน้าแบบผิวๆ ดูสวยๆ แต่ว่าจะมีความดูฝอเราก็เอามาปรับให้เข้ากับความหมวยความเอเชีย มันก็แต่งออกมาแล้วก็ได้เป็นความแบบแซ่บได้เหมือนกัน howto ไม่ยากเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบก็กดไลค์ไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไป makeup กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผิวกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างหน้ากันก่อน เพราะว่าตื่นมาเรายังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะ วันนี้นะคะบิงจะล้างหน้าด้วยตัวนี้ค่ะริงเชื่อว่าทุกคนเคยใช้ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ ตัวนี้โฟมล้างหน้าของ Smooth E Baby Face Foam นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโฟมไม่มีฟองสูตร NIS Non Ionic ช่วยเรื่องหน้าใสไร้สิว ผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ไม่มีสารตกค้างในหน้า แล้วก็ทำความสะอาดหน้าได้ดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ใครก็เห็นคือ มันเป็นโฟมล้างหน้าที่เหมือนทุกคนเคยใช้อยู่แล้ว แล้วมันดังมากๆนะตัวเนี้ยเรียกได้ว่าขายดีมากในร้านขายยานะคะ คือมันใช้แล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกของบิงเนี่ยที่เวลาใช้ Smooth E ล้างหน้า มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งตึงหลังล้างนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้ดีมาก ตัวนี้นะคะเป็น 3 in 1 Cleanser Toner Moisturizer สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ผิวแห้งบอบบางก็ใช้ได้ เป็นเวชสำอางที่แพทย์ผิวหนังแนะนำแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าผิว Baby Face แน่นอน คือการล้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่เราควรให้ความสำคัญมากๆอย่างถ้าเราเป็นคนที่แต่งหน้าทุกวันเนี่ยโฟมล้างหน้าอะไรต่างๆ ในการ cleanser เนี่ยมันจะต้องสะอาดหมดจด แล้วก็จะต้องเป็นอะไรที่ถนอมผิวนะคะ อย่างปกติคนเราคือล้างหน้าเช้าเย็นเนาะเฉลี่ยแล้วปีนึงก็ล้างหน้า 700 กว่าครั้งคิดเป็นเลขประมาณ700 กว่าครั้ง ซึ่งเราก็ต้องเลือกอะไรที่อ่อนโยนกับผิว แล้วก็ใช้แล้วทำให้ผิวของเราสะอาด เดี๋ยวเราไปเริ่มล้างกันเลยค่ะ หลังล้างเสร็จนะคะ feeling คือหน้าไม่เอียดไม่แห้งไม่ตึงเลยแล้วสำหรับคนที่อยากได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ที่ร้านขายยา P&F นะคะ หรือว่าร้านขายยาทั่วไป หรือว่าถ้าจะสั่งออนไลน์เนี่ยก็สามารถสั่งได้ที่ Shopee หรือ Lazada เดี๋ยวบิ๊กจะขึ้นลิงก์ให้ตรงนี้นะคะเผื่อใครอยากเข้าไปจิ้มช็อปออนไลน์จ้า โอเค ตอนนี้หน้าเราพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไป makeup กันเลยจ้า หลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลุควันนี้เนี่ยบอกเลยมันจะเป็นลุคที่ดูค่อนข้างแบบ glam มากๆ ใส่ฝอแล้วก็ดูclean clean หน่อย ซึ่งตอนนี้มันฮิตมากๆ มันเป็น clean makeup เนาะซึ่งกำลังเป็นเทรนด์หลายๆคนก็คิดว่าลุคแบบนั้นนะมันจะต้องเป็นสำหรับสายฝออย่างเดียว แต่วันนี้เราจะมาลองแต่งกันนะคะเดี๋ยวมินจะใช้ makeup ทั้งหมดเนี่ยที่มันให้ความรู้สึกที่เป็นความงานผิวความ glitter เนาะแล้วก็จะเริ่มอย่างแรกเลยคือเดี๋ยวบิงจะลงงานผิวก่อนสำหรับงานผิวนะคะ วันนี้บิงจะลงเป็นตัวที่มันเผยผิวมากที่สุดเพราะว่าเราต้องเป็นลุค clean เนาะวันนี้จะใช้เป็นตัวของ YSL นะคะ เป็นตัวนูของแบรนด์ Look Tint อันนี้มันจะเป็นลุคอย่างที่บอกเลยงานผิวสุดๆ แล้วเราก็จะใช้กับคอนซีลเลอร์ซึ่งวันนี้บิงจะใช้คอนซีลเลอร์ของ NARS นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันก่อนเลยนะคะสำหรับตาเนี่ยมิจะใช้เป็นโทนสีที่ออกเป็นโทนชมพูพีชหน่อยนะคะในการทาทั้งหมดแต่ว่าจะไม่ได้ใช้ glitter เยอะมากสำหรับลุคนี้สำหรับ palette ที่บิงจะใช้นะคะบิงจะใช้เป็นของโรแมนจะเป็นสี Better Than Palette นะคะเบอร์ 01 Pampas Garden ค่ะบิงก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะก็คือจะเป็นสีนี้ ลงช่วงระหว่างหางตานะคะกับหัวตา สำหรับ glitter นะคะวันนี้บิงจะใช้เป็นอนาตาเซียนะคะ palette Primrose สี Rose Water นะคะจะเป็น shimmer แบบเบาๆเนาะเพราะว่าลุคนี้เราจะไม่ได้แบบสายเกาที่ shimmer หนักๆ ต่อไปนะคะจะใช้สีน้ำตาลนะคะถ้าเป็นของสายฝอเขาก็จะไม่ค่อยเติมสีน้ำตาลเป็นเส้น liner เนาะเพราะว่าตาเขาชัดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองเติมสีน้ำตาลตรงหางตาดูให้มันดูแบบมีมิติมากขึ้น เราเขียน inliner นะคะก็เขียนให้มันเป็นแบบหางไม่ต้องยาวมากเนาะลุคนี้เราจะเน้นความฟุ้งของหางตาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวอายไลเนอร์ปากกานะคะ วันนี้เส้นอายไลเนอร์เราก็จะให้มันลงมาหน่อยไม่ได้ขึ้นสูงเหมือนปกติที่เราเขียนตาล่างเราจะใช้อันนี้นะคะในการเพิ่มให้มันเหมือนเราดูมีขนตาล่างเนาะ ต่อไปนะคะมาสคาร่าบิงจะใช้เป็นมาสคาร่าอันนี้ของเดจาวูนะคือเราจะใช้มาสคาร่าที่หัวเล็กๆเพราะว่าเวลาเราติดขนตาต่อมันจะได้ดูไม่เป็นก้อนแล้วก็ดูไม่ขนตาจริงมันจะไม่ผสมกับขนตาปลอมเนาะ แล้วบิงก็จะใช้เป็นขนตาปลอมจะใช้ของ D Up นะคะเป็นตัวอันนี้สีชมพูไม่รู้ยังมีขายอยู่หรือเปล่าซึ่งอันนี้สวยมากคือมันจะได้ลุคที่ขนตาฟุ้งๆเลย อันนี้ขนตาพอเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้มาสคาร่าอีกครั้งหนึ่งเวลาติดขนตาของบิงอะคือบิงจะติดข้างหลังให้มันเลยยาวหางตาออกมาเนาะแล้วก็เริ่มจากหัวตานิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มความเนียนด้วยการใช้อินไลเนอร์เติมตรงหัวตา เดี๋ยวบิงจะใช้เป็นไฮไลท์นะคะเติมบริเวณหัวตา เดี๋ยวเราจะเขียนคิ้วกันนะคะลุควันนี้เราจะเน้นความฟุ้งของคิ้วบิงจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วสีแบบน้ำตาลอ่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างกันนะคะ เราก็แต่งเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเป็นงานตา แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นพวกแบบงานคิ้วให้มันดูฟูกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้เจล แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปทาสีแก้มกันก่อน ซึ่งถ้าลุคแบบเนี้ยที่ดู clean clean มากๆ เราจะใช้เป็น cream blush กัน ซึ่งวันนี้มิจะใช้ของยี่ห้อชีวานะคะ เราจะใช้เป็นสีชมพูนะคะสำหรับลุคนี้ เราจะลง cream blush ไปก่อนให้ลุคมันแบบว่าดูฉ่ำๆเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ตัวช่วยอีกอันนึงนะคะ ก็คือจะใช้เป็น blush ธรรมดาที่มันมี shimmer อันนี้จะใช้เป็นนาออแกซึมนะคะ สีที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับลุคนี้ที่สุด เดี๋ยวเราจะเติมส้มอีกนิดนึงนะคะ palette ของจูเวียค่ะ เดี๋ยวเราจะปัดคิ้วกันนะคะ เพิ่มความ glow มากขึ้น มีจะใช้เป็นเจลอันนี้นะคะ แต่บิงจะทาลิปเราจะใช้ Rare Beauty นะคะ สี Ambition เราอะแค่ทาให้มันดูแบบนูดๆเฉยๆ เหมือนแบบให้มันเข้ากับขอบปากให้มัน blend ทุกอย่าง สีนี้คือสีธรรมชาติมาก แล้วเราก็จะใช้อันนี้นะคะของ Tower 28 นะคะ เป็นสี Cashew นะ Shine On Lip Jelly พอเราใช้ที่เขียนคิ้วเขียนมันก็ทำให้ดูปากแบบชัดมากขึ้น เดี๋ยวเราไปทำผมแล้วเดี๋ยวเรามาดู finish look กันค่ะ
Drip, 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 drip on my face and I keep, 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 keep begging I take that, take that, yeah, take that, take that, yeah.
แต่แน่และนี่ก็คือ finish look ของลุคนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความเป็นแบบฝอที่ดู clean ที่ดูเป็นแบบใส่แค่เสื้อยืด แล้วก็แบบว่าใส่ทองประโคมไปอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งหน้าโทนเนี้ยก็คือออกมาดูดีแล้วนะคะ เอาไปแต่งได้เลยเพราะว่าไม่ยากเลย แล้วก็ปรับให้เข้ากับแบบเฮ้ยทรงเอเชียว่าเฮ้ยลุคเนี้ยจริงๆเราก็สามารถแต่งได้แล้วก็จะได้ออกมาเป็นลุคแบบฉ่ำๆแบบนี้ด้วย ซึ่งเอาจริงๆป่ะตาชลุคนี้คือแบบแซ่บเอาเป็นว่าใครชอบก็ไปแต่งตามกันนะคะ แล้วก็ผมนี่คือต้องแบบงานเจลงานรวบตึงต้องเข้าเพราะช่วงนี้มันเป็นเทรนด์ที่ฮิตมากๆนะคะ เอาเป็นว่าใครชอบก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ถ้าใครนะคะอยากได้Smooth E ตัว Baby Face Foam นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยา P&F แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะคะ หรือว่าจะหาซื้อทางออนไลน์ทั้งทาง Lazada แล้วก็ Shopee ได้หมดเลยจ้า